สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับพี่แต๋วอีกแล้วเนาะค่ะมาเบิ่งพี่แต๋วเฮ็ดปลานึ่งตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้องมากินปลานึ่งตัวใหญ่ๆกับพี่แต๋วคนเลี้ยงกุ้งเด้อค่ะเด้อได้ปลามาสองตัวค่ะพร้อมกับวิธีการทำพร้อมนะคะพี่น้องสวัสดีพี่น้องที่อยู่ทางไทยเฮาถึงว่าสิอยู่ทางสปป.ลาวเนาะค่ะกับพี่น้องที่อยู่ทางต่างประเทศเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มาเบิ่งพี่แต๋วทำการนึ่งปลาพี่น้องมากินนึ่งปลากับพี่แต๋วเด้อค่ะไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยค่ะพี่น้องนี่พี่แต๋วก็ปอกกระเทียมก่อนค่ะหัวหนึ่งก็ประมาณเอ่อหกเจ็ดกีบค่ะพี่น้องเพื่อความหอมของกระเทียมมันสิเฮ็ดให้ปลาบ่คาวเนาะค่ะเนาะต้องใส่ทีละหลายส่ำหนึ่งใส่กระเทียมก่อนเด้อค่ะใส่ครกไปแล้วใส่เกลือนิดหน่อยเนาะค่ะตำกระเทียมมันจั่งแหลกไวพี่น้องใส่เกลือนำนิดหน่อยค่ะเอามาตำพี่น้องกระเทียมหัวหนึ่งค่ะประมาณนี้ค่ะตำใส่เกลือนิดหน่อยค่ะพี่น้องตำตำให้เข้ากันเลยค่ะตำจนกว่าสิละเอียดพอส่ำหนึ่งพุ่นนะคะพี่น้องเราใส่ไปในเนื้อปลามันสิได้หอมค่ะเรียบร้อยแล้วพี่น้องจากนั้นเราก็จีกใบมะกรูดเป็นฝอยๆฝอยๆใส่นำเนาะค่ะใส่ซิมีข่ามีตะไคร้ใบมะกรูดค่ะพี่น้องใส่เข้าไปในตัวปลาของเราค่ะข่าก็ประมาณหัวหนึ่งเนาะค่ะหั่นให้ได้จักสี่ห้าแว่นพี่น้องตะไคร้ก็จักสองหัวค่ะก็ใส่ด้วยซอสหอยนางรมพี่น้องเราเอาลงไปเลยค่ะพี่น้องราดใส่ในตัวปลาเราเลยค่ะซอสหอยค่ะก็บ่ใส่หลายนะคะใส่เล็กน้อยค่ะพี่น้องแล้วแต่ผู้มักนะคะผู้มักสีเข้มๆส่ำหนึ่งก็ใส่หลายโลดค่ะแต่พี่แต๋วบ่ใส่หลายเพราะพี่แต๋วบ่บ่กินเค็มค่ะจากนั้นก็ตักกระเทียมเราใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้องที่เราตำไว้ค่ะพี่น้องใส่หุ่นราดๆลงไปในตัวปลาของเราเนาะค่ะเนาะใส่ลงไปเลยค่ะ ผู้ใดมักหอมกระเทียมหลายๆก็ใส่กระเทียมหลายๆก็ได้เด้อค่ะผู้ใดมักกระเทียมหลายๆค่ะเอามากินกับก็ได้พี่น้อง จากนั้นใส่ลงไปพี่น้องค่ะ ใบมะกรูดช่วงนี้ยุคโควิดใส่เครื่องหลายๆเลยก็ดีเด้อพี่น้อง จากนั้นก็เตรียมจาก หม้อหนึ่งนี่เราใส่น้ำหนึ่งทาเลยนะคะเนาะต้มน้ำเดือดๆเด้อค่ะเด้อ เมื่อน้ำเดือดเต็มที่แล้วเราก็เอาปลาลงไปนึ่งได้เลยค่ะพี่น้อง อันนี้คือน้ำที่แต๋วต้มไว้เดือดแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเอาปลาลงมาใส่เลยค่ะพร้อมกับเครื่องเคียงที่เรา ราดใส่กับตัวปลาเราเมื่อกี้แหละพี่น้อง ใส่ลงไปเลยค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมๆกระเทียมพี่น้อง พี่น้องสีสันน่ากินมากเลยพี่น้อง ปลาสดๆนะคะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วปิดฝาพี่น้องนอกจากนั้นเราไปหาเก็บผักกันพี่น้อง พี่แต๋วก็ปลูกเองพี่น้องผักสวนๆจากต้นพี่แต๋วปลูกเองปลอดสารพิษพิษเด้อค่ะพี่น้องเพราะพี่แต๋วบ่ได้รดยาอิหยังเลยพี่น้องรดแต่น้ำอย่างเดียว รดน้ำใส่แค่ปุ๋ยแค่นั้นพี่น้อง ปลูกไว้กินเองค่ะ สดๆจั่งซี้มันสิหวานพี่น้องแซ่บ ผักกวางตุ้งพี่น้อง หว่านเม็ดเม็ดมันถิ่มไว้มันก็เกิดค่ะ กวางตุ้งอ่อนๆพี่น้องเอ้ยใส่กับนึ่งปลานี่แซ่บปานหยัง พี่น้อง อีพี่น้องถั่วพูพี่น้องมันก็ปลูกเองค่ะ เก็บผักใส่หลายๆอย่างจั่งแซ่บเนาะค่ะเนาะ ถั่วพูปลอดสารพี่น้อง ใบกะเพราก็มีค่ะ แต่มื้อนี้พี่แต๋วสิเอาแต่ถั่วพูกับกวางตุ้งค่ะพี่น้องสองอย่างค่ะมาใส่นึ่งปลาเฮาพี่น้อง อ่าพี่น้องได้ผักเรียบร้อยแล้วปลาเฮาก็เริ่มได้ที่แล้วพี่น้อง จากนั้นเฮาก็เอาผักเฮาลงมาใส่ค่ะ พอใส่เลยค่ะเพราะผักนี่บ่ใส่พร้อมเนื้อปลานะคะ มันสิเละค่ะ เพราะพี่แต๋วต้องการแค่ ลวกสุกพอส่ำหนึ่งเองค่ะแล้วผักสิหวานกรอบค่ะ เอาผักใส่ลงไปเลยค่ะ อืมประมาณจักสิบนาทีก็พอแล้วพี่น้อง นึ่งต่ออีกสิบนาทีพอดีผักเฮาพอสิลวกๆนะคะ เรียบร้อยพี่น้องสุกแล้วค่ะ น่ากินมากเลยพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พี่แต๋วนำแน่เด้อค่ะไผมักไผมักคลิปนี้ นึ่งปลาพี่แต๋วสิเรียบร้อยแล้วค่ะ กับผักจากสวน สีสันน่ากินมากเลยค่ะพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ